สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่อง Next Day Channel ค่ะ วันนี้ช่อง Next Day นะคะพาเพื่อนๆมาลองกินอันนี้ค่ะ เป็นชาบูน้ำดำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ เดี๋ยวทำโดยน้องวิวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยเอา
แกเลย
ข้างในนะคะก็จะมีอันนี้นะคะเป็นช้อนมาให้ แล้วก็แกะ แล้วก็จะเป็นลูกชิ้นนะคะ แพ็คหนึ่ง อันนี้เป็นถุงร้อนนะคะ ที่ไม่ต้องใส่น้ำร้อนนะคะ
ใส่
แล้วก็ส่วน
เดี๋ยวไปน้ำร้อนแล้วกัน
ส่วนอันนี้ก็ในนี้นะคะก็จะมีเป็นน้ำดำนะคะ ที่ใส่ในเส้นนะคะ แล้วก็มีเป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะ แล้วก็จะมีเส้นแล้วก็มีเห็ดค่ะ นะคะ พอแกะมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ว้าว
มีน้ำจิ้มนะคะ
ดำ
น้ำดำที่ต้องใส่ในเครื่องนะคะ แล้วก็มีเห็ด แล้วก็มีเส้นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เอาน้องวิวจะแกะอันนี้ค่ะซองซองร้อนจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ใส่ อ้าวทำเลย เติมน้ำนะคะ เติมน้ำลงไปในถ้วย
หล่อ
ตอนนี้ก็คือรอนะคะรอให้มันทำความร้อนก่อนค่ะ ถุงทำความร้อนก็จะค่อยๆเริ่มป่องนะคะเพื่อนๆ
ควันควัน
<laughs> ค่ะป่องแบบนี้แล้วเราก็เราก็จะใส่อันนี้ครอบไว้บนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำข้างบนด้วยนะคะ
ไม่ได้น้ำเลยทีเดียว สักชิ้น
แล้วก็แกะส่วนผสมลงไปนะคะ
ไม่ได้น้ำมาเลย แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว
เติมน้ำให้ท่วมนะคะเพื่อนๆท่วมลูกชิ้นนะคะแล้วก็ ใส่อันนี้กัน
อืมใช่
แล้วก็เติมเติมน้ำดำนี่ลงไปอะค่ะ ที่เขาให้ไว้
เก็บไม่ออก เก็บไม่ออก เก็บไม่ออกจริง ตอนนี้ได้เลยได้เลย นี่นะ อืม ชวนมาคนดิ อ้าว ชอบ
ก็ทำการปิดฝานะคะเพื่อนๆ ปิดปิดฝาไว้กี่นาทีคะ
ห้าถึงสิบนาทีค่ะ
แล้วก็รอนะคะเพื่อน ในระหว่างรอนะคะก็จะแกะน้ำจิ้มนะคะใส่ ถ้วยพางๆค่ะ
นี่เก็บไม่ออก หยุดก่อนนะ เก็บไม่ออก
น้ำจิ้มหอมมากนะคะคล้ายๆกับน้ำจิ้มสุกี้อะค่ะ
ไหว ย้อนเลย
นี่ค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะรอให้ถึงสิบนาทีค่ะ
เดี๋ยววันเดี๋ยววันกันนี้ เดี๋ยวมัน อะไรไหม
ตอนนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ นี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะของทุกอย่างเริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วกินเลย เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะน้องวิวจะกินให้ดู ร้อนไหมระวังร้อนนะ ระวังร้อนเป่าก่อน
เที่ยวกันดีนะ
ร้อนไหม
ร้อนมาก
<laughs> เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ชาบูน้ำดำนะคะ ไม่ต้องต้มน้ำร้อนใส่นะคะ เขาจะมีถุงร้อนมาให้นะคะ ในในในถุงเรียบร้อยเลยนะคะนี่ค่ะ มีทั้งลูกชิ้นมีทั้งเห็ดนะคะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะ สำหรับที่ใครไม่สะดวกที่จะหาน้ำร้อนก็ซื้อแบบนี้มาทานได้นะคะเพื่อนๆโอเคฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย